สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้แม่น้องม่อน ออกมาไฮมาหน้าอีกแล้ว ลกก้าเนาะมื้อนี้นะ <laughs> มื้ออื่นว่าสิดำมื้อนี้ลกก้าก่อน อันนี้คือ สภาพบรรยากาศยามแลงตอนใกล้ สิค่ำ เนาะมื้อนี้ลกก้า คนลกกากับบ่หลายสองคน <laughs> แล้วยังมัดละแป๊ด ฮอดละบ่ร้อย ลกมือบดมือบดเว้นพ้นตกลิ้นเนาะมื้อนี้นะ ฝนตกลิ้น เบิดมือเบิดเว้นมื้อนี้ เออก็จะไปได้เสยบ่นะ โอ้ว่าย่านก็จะไปบ่ได้ทงไห้ทงหน้า ลูกเศร้าไห้เศร้าหน้านั่นเนาะก็ต้องเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าพยายามพ้นตกมาก็ได้ น้ำเต็ม หนองเต็มไห้เต็มคัน อานังมอนเอ้ยสบายดีพ้นแน่ลูก
สบายดีมื้อนี้มารับแม่น้องมัน
จะมาหยังนอ
มาเบิ่งน้ำหนา
มาเบิ่งดำหน้าจะบ่ดำบ่
อืม
อืม อานังตี้ อานังตี้โอ้โหโถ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 พี่ดาวติ่นอยู่ในตะกร้าก็ได้เอาสบายดีพ้นแน่ลูก สบายดี บอกเพิ่นซื้อแน่ใด
ชีแม่นตู้
แม่น้องตี
แล้วก็จะรับการจับ
มาเป็นกำลังใจให้ผู้โลกา บ่นังตี
เอาไปได้ใส่กระปุกดิ
จะคือบ่ใส่เกือบบุตร
กระปุกยังมีเอากระปุกก่อนเด้อ
บ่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 ไปกะยะเออ ใส่น้องม่อนว่าสิมาดำหน้าจะคือบ่ลง บ่น้องม่อน อ้าวบอกกับแม่ว่าสิมาดำหน้า <laughs> เบิดนางเบิดนาง โอ้ย เออ
มีสอง มีสามมากับแม่นังบุญ
มื้อนี้บ่ได้ลงลกซอยเนาะมื้อนี้อัน <laughs> ปีนี้สงสัยสิเป็นแม่พญาอยู่ <laughs>
แม่อยากร้อง
มือเพิ่นมาเจ็บ เจ็บก็เจ็บข้างดำข้างถนัด บ่ได้ลกซอยมื้อนี้
ลงเนียลงตี
ฮะ เจ็บหัวปมือเนาะมื้อนี้เนาะ หัวปมือเล็บสิออก เอ๊ะ กล้าเพิ่นลกลกมือเบิดมือเบิดเว้นได้นี่นะ
ไม่หนึ่งมัน
ได้อยู่ประมาณก็สิแม่นร้อยปลายนี่แหละ ตกลงมาแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้ยจะแม่นนานเศร้า นานลงเทื่อมันก็อัน อันให้น่ะขาด เบิ่งมาให้เพิ่นเบิ่งให้นายใหญ่ก่อน มาเด้อนางม่อนมาเด้อ โอ้โห ป้ามีแต่คือมีแต่หญ้าแต่ทั้งน่ะ ยังมีแต่หญ้าทั้งเทิงอยู่เนาะ ป้าสิบ่ได้เลือกเอาบ่นี่ เนาะเลือกอะไรในแนวนี่นะแน่แล้วคันลกตกไว้หลายก็ได้หญ้ามันเกิด หญ้าเกิดแล้วลกยาก
รีบเรื่องน้องหน้าปะ หน้าไปเรื่องหน้าปะ
เด้ กบเขียดห้องอบแอบอบแอบ
ลง
เต็มให้เต็มขั้นเด้อ ลูกหวกลูกเหียกก็สิบ่ทันได้มีดอก เพราะว่าพ้นมันหักกระตก โอ้ให้หน้าให้นี่เบิกใหม่เอาเลยได้ปีสองปีนี่
ต้องปีเดือนเนอะ
<laughs>
คนปีเดือนเนี่ยก็
อ่าให้ใหญ่ดำเบิดมือเบิดเว้นเด้นี่เพื่อสิแล้ว เบิดมือจังแล้วให้นี่
เออเออมันจะเหยียบตีนเฮา เหยียบตีน
โอ้หุ่นน้องนั่นเต็มน้องน่ะ
เหยียบตีนเสือ เอานี่ออก นั่นน่ะ อุ้ยปลาหน่อย ปลาหน่อย
มาหน่อยบ่
ปลาหน่อยลงตีตีซอสตีด แม่ มอนน้ำดาวเลย
เออเออย่างได้พอพอสิเมื่อเลยนะ อ่าจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องหม่อนเด้อขอขอบใจ